สวัสดีค่ะเบญนิสสันค่ะ วันนี้นะคะเบญมีนัดส่งมอบนะคะ Nissan Note E CVT คันนี้นะคะ สีดำค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่า Note E มีความพิเศษยังไงบ้างค่ะ เริ่มต้นที่กุญแจนะคะ กุญแจของเขานะคะ เป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ Smart Keyless นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้า Note E เนี่ยเป็น Eco Car ที่ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยเป็นโครเมียมดูหรูหรามากเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ ที่เบนบอกว่า Note E เป็น Eco Car ที่มีความคุ้มค่านะคะ เพราะเขาเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ได้ล้อแม็กแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นล้อแม็กแบบนี้เลยนะคะ จากโรงงานเลย แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างตรงนี้ให้ด้วยค่ะ คันนี้นะคะเป็นติดกันสาดประตูให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ฟิล์มของคันนี้นะคะเป็นฟิล์มเซรามิกของลามิน่านะคะ ขนาดความเข้มอยู่ที่ หกสิบ รอบคันค่ะ แล้วก็ใส่ในส่วนของเซ็นเซอร์ สอง จุดด้านหลังให้กับลูกค้าด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นแถมในส่วนของถาดท้ายให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ภายในนะคะด้านหลังเก็บสัมภาระได้เยอะมากเลยนะคะ กว้างขวางมากค่ะ นอกจากนั้นนะคะเบาะของ Note E นะคะ ยังสามารถพับได้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บของนะคะ เวลาที่ลูกค้าต้องการขนของเยอะๆ ก็สามารถขนได้เลยค่ะ ไปชมภายในกันนะคะ เริ่มจากด้านหลังเลย นี่ เบาะหลังนะคะ ก็กว้างขวางนะคะ สามารถนั่งได้อย่างสบายเลย แล้วก็เป็นแถมเป็นพรมกระดุมเข้ารูปนะคะ รอบคันให้กับลูกค้านะคะ พื้นที่ วางแก้วนะคะ ก็มีให้ครบทุกที่นั่งเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็น กระจกไฟฟ้านะคะ ออโต้ที่บานหน้านะคะ บานคนขับค่ะ สำหรับ Note E นะคะ มีในส่วนของ Push Start ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัววิทยุนะคะ ก็รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ซี ดี ก็ตรงนี้นะคะจะมีที่เสียบของ เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี ให้นะคะ อยู่ด้านหน้าคอนโซลนะคะ ตัวแอร์นะคะเป็น แอร์ ออโต้นะคะ ปรับขึ้นลงอุณหภูมิได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบพับไฟฟ้าให้นะคะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจ Nissan Note E นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบญได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ สอง เก้า สี่ สอง ห้า นะคะ ยังไงเบญฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ YouTube ให้เบญด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ